พี่น้องฝากพี่ฝากน้องเด้อจ้ากดติดตามให้วรรณภาพาลุยเนี่ยค่ะเพจใหม่เด้อค่ะเด้อซอยดันซอยเชียร์วรรณภาเนี่ยเด้อแลนพวแพ่แว่มาหอดแม่ฮ่องสอนพี่เด้อค่ะพี่น้อง น้ำค่ะค่ะพี่น้อง นะ ออกอยู่ในขอน มีโดนปืนเลยขายาวยาวค่ะพี่น้อง ขายาว โอ้มีไข่ยันพร้อม พอดไข่บักใหญ่ สุ่มใหม่ๆงามๆ สาวจันแลมพ่อเห็ดนกยูงงามงามค่ะพี่น้องเป็นปลาเป็น พืชไปเลยค่ะ อ่ะ คู่กันเลยจ้า <laughs> จนเป็นโบกลง เห็ดตะไคร้ปาด โอ้ย จะฝ่าตกเด้อกำลังมาพ่อเห็ดค่ะฝนตก <laughs> เป็นอย่างจังมากพ่อเห็ดเนาะฝนตกนี่น้องเอ้ย อือ เข้าไป แม่ล่าหน่อยอยู่ มือสองมือเนาะค่ะเนาะเขาก็ย้ายมาแม่เสลียงค่ะพี่น้อง อุ้ยทั้งไข่ทั้ง จุ่มทั้งละโงก สวัสดีค่ะสวัสดี อี พี สองค่ะพี่น้องส่งกำลังใจให้วรรณภาได้เด้อค่ะไปลุ้นน้ำกันว่าสิได้เพิ่มขึ้นมาอีกบ่อันนี้ก็ประมาณว้าบักนักค่ะพี่น้องมา ปวดแขนค่ะพี่น้องย่างปีนดอยมือนี้เนาะค่ะเนาะอยู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนคือเก่าเด้อค่ะไปลุ้นน้ำวรรณภาค่ะว่า อี พี สองของเราสิได้หลายบ่สิเต็มกระตาบ่ค่ะ ไปเบิ่งน้ำกันจ้าพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง อี พี แรกเนาะมีแต่ไข่ค่ะอ้าวบัดที่นี่ มาเบิ่งค่ะหมู่นี่ค่ะพี่น้องป๊าด ได้หมดเลยค่ะบานกับบานใหม่ๆจ้ะพี่น้อง ย่างไก่เสยค่ะเมื่อกี้นี่เอ้ย แหกหมาน อี พี สองค่ะพี่น้อง มาสะอ่อนน้ำกัน งามๆ ป๊าดคืองามแท้ โอ้มีไข่เห็นพร้อม ป๊าดไข่บักใหญ่ จูมบักใหญ่ เต็มตาพอดีเลยนี่ พอจังสี่สองโมงนี่เต็มตาพอดีค่ะพี่น้อง ยังคงอยู่ที่แม่ฮ่องสอนนะคะ โงกเหลืองค่ะพี่น้อง แนมเห็นอยู่ห่างๆกัน เห็ดมันปูอีกแล้วค่ะพี่น้อง ไก่วันละโงกแดงค่ะพี่น้องเห็ดเผิงนกยูงงามๆค่ะ โอ้โหเขามาออกอยู่ในมันสีเนาะอยู่ในหลืบค่ะพี่น้อง สองดอกน้ำกันค่ะ เดี๋ยวหักเอาเลยค่ะพี่น้องมัน มันเอาพา ยืนลำบากเนาะ ยืนอยู่หน้าผาค่ะพี่น้อง หักเอาเลยนะจ๊ะ โอ้ มีหมูบ่เนาะจ้ะ โอ้ยดอกเดียวโคโร่ ละโงกส้ม ละโงกส้มเมีย <laughs> บานไม่ไหมก็งามอยู่เด้อเอา หาหมูหามีจุ่มค่ะพี่น้องอู้ยงามค่ะ สมไม่ไหม สมไม่ไหมมาสั่นบานนี่ว้าย พี่เคลียร์พี่กระบาลลงมาอีกพี่ คุณอา เป็นมูเลย เอาได้หมดเลยนะเนี่ยสามดอกนี้ก่อนค่ะ โอ้ย ย้อนมูคนอยู่ไก่ละแม่ เนี่ย ใหม่ๆเลยค่ะพี่น้อง สมใหม่ๆงามๆ สาวจันแลมพ่อเห็ดนกยูงงามงามค่ะพี่น้องเป็นปลาเป็น พืชไปเลยค่ะ ยังอยู่ข้างๆกันนี่แหละค่ะพี่น้อง แดงเจืองเครื่องค่ะ เห็ดเผิงนกยูงค่ะงามๆเนี่ย เจออีกแล้วค่ะพี่น้อง บ้านหนึ่ง จูมหนึ่งค่ะ พ่ออีกจูมหนึ่งผมใหญ่อยู่ข้างๆ จะไม่เต็มตาอยู่หรือ วันนี้เราย้ายมาแม่เสลียงค่ะพี่น้อง เข้าไป แม่ล่าหน่อยอยู่ มือสองมือเนาะค่ะเนาะเขาก็ย้ายมาแม่เสลียงค่ะพี่น้อง เอา คู่กันค่ะพี่น้อง คู่กันเลยจ้า เห็ดตะไคร้ค่ะพี่น้อง ไข่เขียวค่ะ คือว่ามีหมูเพิ่นเนาะ มีดอกเดียวคอหลอค่ะพี่น้อง โอ้ยเล็บวรรณภาไปแล้ว เห็ดตะไคร้ปาด งามคักงามเนี่ย ดอนมันเลยเท่าทิมบักไหล นี่ออกอยู่ ออกอยู่ในขอน เห็ดผงหวานนะพี่น้อง ได้บ่ เปื่อยค่ะ โอ้ยเปื่อย อุ้ยเปื่อย โงกเหลืองค่ะพี่น้อง แนมเห็นอยู่ห่างๆกัน <laughs> เลี้ยงซุปรูปอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> จนเป็นโบกลง เหลือจูมเดียวคอรอค่ะพี่น้องเบิ้งหมูเพิ่นมาบ่ทันบุ้ยเลี้ยง สไลด์โค้งไปพุ่นค่ะพี่น้องจักสิบดอกพุ่นละค่ะ เอาบ่ได้เลยค่ะพี่น้องโอ้ อ่ะไม่เป็นไรหาต่อไปจ้ะพี่น้อง ฝนกะเริ่มลิ้นมาเนาะ โอ้ยเล็บกระดำไปน้ำดินเลยเด้อค่ะพี่น้อง ฝนมาอีกแล้วค่ะ พอพออีกหมู่นึงค่ะพี่น้อง กระบานหมดคือเก่าค่ะโอ้ยบ่ได้ซ้ำเด้อค่ะพี่น้อง บ่เป็นหยังค่ะ คุณน่ะ บานที่หมดจ้า บานที่หมด บักหลายหมู่ที่เอาบ่ได้อ่ะ อันนี้ก็กุดกี้กินละติค่ะพี่น้องอ่า ดอกห้างกันอีหลีค่ะพี่น้อง ออกห้างกันมากเลยค่ะ แต่ว่าเป็นโค้งไปคือปวกยางนี่ พุ่นค่ะพี่น้อง หมูเพิ่น สี่จุ่มงามๆค่ะ เข้าไปดึงกันเลยไปดึงกันเลย โอ้ยละโงกส้ม ละโงกเหลือง ตาไว้ก่อน คืองามค่ะทีเดียวนะ งามค่ะค่ะพี่น้อง นะ นี่ออกอยู่ ออกอยู่ในขอน นี่โดนปืนเลยขายาวยาวค่ะพี่น้อง ขายาว ไก่วันละโงกแดงค่ะพี่น้องเห็ดเผิงนกยูงงามๆค่ะ โอ้โหเขามาออกอยู่ในมันสีเนาะอยู่ในหลืบค่ะพี่น้อง สองดอกน้ำกันค่ะ เดี๋ยวหักเอาเลยค่ะพี่น้องมัน มันเอาพา ยืนลำบากเนาะ ยืนอยู่หน้าผาค่ะพี่น้อง หักเอาเลยนะจ๊ะ โอ้ มาเนาะ แต่จุ่มใหญ่ๆค่ะ นี่ แม่เสลียงก็ออกคือกันเด้อค่ะพี่น้องเริ่มเพิ่งค่ะ พี่น้องมาวังอุ้ย หัวแหลมปุดลุดปิดลิดอยู่ค่ะงามค่ะมือเป็นมูเลยโอ้ยฝนก็มาจ้ะพี่น้อง โอ้ย จะฝ้าวตกเด้อกำลังมาพ่อเห็ดค่ะฝนตก <laughs> เป็นอย่างจังมากพ่อเห็ดเนาะฝนตกนี่พี่น้องเอ้ยคือกันบ่คือกันบ่ โอ้ยมาเน้นหน่อยมาเลี้ยงใส่ลายแท้เนาะ <laughs> ว้าว แต่จุ่มใหญ่ๆค่ะ ฝนตกแล้วก็สิได้ล่ำลาเด้อค่ะพี่น้อง คลิปหน้าเขาจังมาพ้อกันใหม่ค่ะฝนตกแล้ววรรณภาจ้ะ อู้ ขออภัยค่ะ ฝนตกแล้วก็มื่นกันยังเนาะค่ะเนาะ นี่ฝนตกแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานวรรณภาได้เต็มตางามๆเลยค่ะ อุ้ยทั้งไข่ทั้ง จุ่มทั้งละโงก พี่น้องป๊าดหมันเติบค่ะพี่น้องเอ้ย ค่ะเต็มกระตาอาญะค่ะเพิ่งลงยุ้งก็ได้ค่ะสวยๆค่ะพี่น้องฝากพี่ฝากน้องเด้อจ้ากดติดตามให้วรรณภาพาลุยเนี่ยค่ะเพจใหม่เด้อค่ะเด้อซอยดันซอยเชียร์วรรณภาเนี่ยเด้อแลนพวแพ่แว่มาหอดแม่ฮ่องสอนพี่เด้อค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้วรรณภาเนี่ยเด้อค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ฝนมาแล้ววรรณภาลาไปก่อนค่ะลงดอยสากอนเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าจังพอกันใหม่เด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ ไปแล้ว